ครับเช้านี้ก็ทำปุ๋ยนะครับ อันนี้ผมทำปุ๋ยจากเปลือกไข่นะฮะ มีเปลือกไข่กับไอเนี่ยฮะกากกาแฟนะฮะไปขอมา จากร้านกาแฟที่พักพวกกันเขาขายกาแฟอยู่นะฮะเราไปขอกากเข้ามานะฮะ แล้วผมก็ มีคนเอานี่มาให้ผมฮะไอ เปลือกไข่นะเปลือกไข่ผมก็เลยมาคั่วใส่กันเลยนะฮะ คั่วร้อนๆเลยนะให้กลิ่นฉุนเลยนะครับ ผมก็จะได้ปุ๋ยที่แบบโอ้โหมีทั้งแคลเซียม มี อะไรนะฟอสฟอรัส มีไนโตรเจนมีออกซิเจน <laughs> มีทุกอย่างอยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็ยังมีสารป้องกันมดป้องกันแมลงด้วยนะครับ เอาไปโรยโคนต้นไม้ ป้องกันมดที่จะ เอาเพี้ย ไปใส่ต้นพืชเราต้นผักเราที่เราปลูกนะฮะ เพราะกลิ่นอันนี้เขาแรงฮะเขาฉุนนะฮะ แต่สำหรับผมผมว่าหอมนะผมไม่ได้ว่าฉุนหรอกคือผมมันเป็นคนทรงเนี้ยผมชอบอย่างนี้ ผมก็ว่ามันหอมอะแต่บางคนเขาต้องบอกว่ามันฉุนแต่ผมก็ปลอดภัยเพราะว่าผมทำอยู่ในสวนนะฮะผมทำในสวนมันจะปลอดคนนะฮะ จะปลอดบ้านคนแต่ถ้าทำในบ้านในครัวเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะนะฮะเพราะกลิ่นเขาแรงมาก ควันเขาก็แรงนะฮะ กลิ่นเขาฉุนนะครับกลิ่นเขาฉุนเปลือกไข่ก็รู้อยู่เวลามันไหม้นะฮะ ในบ้านไม่เหมาะนะครับต้องมาทำกลางแจ้งเหมือนผมนะครับใครอยากจะทำนะฮะ อันนี้คือสูตรทำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยแบบว่าเราไม่ต้องไปใช้สารเคมีเลยนะฮะเราเอา ของใช้เศษอะไรที่เขาทิ้งกันนี่แหละเราเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้นะครับ อันนี้คือเป็นการลดต้นทุนในการทำเกษตรแบบเชิงนิเวศนะครับ เราจะลดต้นทุนให้ต่ำที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์ดีที่สุดนะครับ นี่นะมันจะป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงได้เพราะว่ากลิ่นเขาแรงนะฮะ โอเค ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับต้องให้เข้มกว่านี้นะอันนี้มันยังอ่อนๆอยู่นะครับให้เข้มกว่านี้ให้ดำเลยนะครับ นี่เป็นไงล่ะสุดยอด ปุ๋ยของคนทำเกษตรเชิงนิเวศนะครับบายจิ้มนะโลกเขียวครับ